สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องก้องไป เก่าเด้อครับเด้อวันนี้ วันนี้เฮาก็ บ่ได้หยังมากมาย วันนี้เฮาได้ก๋วยจั๊บเด้อพี่น้องเด้อ ก๋วยจั๊บร้อนๆก่อน แล้วให้มันลองคอปื๊ดสักบาท ก๋วยจั๊บร้อนๆกินแล้วมีแรงเพิ่นว่า โอ้ย หลายเด้อนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ อ้า มากินนำกันเด้อครับเด้อ เราชิมน้ำซุปมังกรเด้อพี่น้อง อู้แบบแซ่บ อู้ตายนี่แซ่บเลยว่ะ ให้น้ำส้มสายชูลงไป แล้วก็ใส่พริกนิดหน่อยพี่น้องเอ้ย มาเลยครับเด้อ กินด้วยกันเลยกินง่ายๆกินง่ายๆสบายๆเด้อนี่เด้อ อืม มาเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ มาครับมา วันนี้ก็จะฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้นะครับเด้อแบบแซ่บ